เพื่อนๆครับเขาบอกว่าคำพูดจะบ่งบอกว่า เราคือใคร การเคลื่อนไหวจะบ่งบอกว่าเราจะไปไหน นะครับเขาบอกว่าคุณจะปีนขึ้นเขาสักลูกหนึ่งนี่นะครับแต่หากคุณเอามือไขว้หลังเนี่ยคุณไม่สามารถจะปีนขึ้นเขาได้อย่างแน่นอน โคโรนา หรือว่าโควิด -19 เป็นเรื่องของมัน นะครับ <coughs> มันมาเพื่อมันจะกำจัดเราแต่เราไม่ยอมอย่างแน่นอนคุณเชื่อไหมครับคนนะ ถ้ามันจะทำนะฮะ หนทางรูเท่าเข็มอ่ะมันก็หาหนทางไปจนได้ แต่ถ้าคนมันจะไม่ทำนะคุณนะให้มันมีปัจจัยพร้อมมู 100% มันก็ไม่ทำ เพราะนั้นคุณครับให้ผมพูดคำคมแม่งหมดประเทศเลยนะเอาคำคนทั่วโลกที่เขาพูดกันเลยเนี่ยเอามาพูดให้ฟังทุกๆวันเนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่คิดจะกระเตื้อง คุณไม่คิดจะลงมือทำ มันไม่ประโยชน์หรอก นะครับคุณไม่ได้ไปขอพรพระเกจิดังๆนะว่า <laughs> ขอพรปกปักรักษาให้พรใดๆที่มันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกใบนี้มามอบให้คุณนะแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณไม่ยืนหยัดแล้วคุณไม่อดทนคุณก็ไม่สามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรอกครับคุณจงจำผมเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝัน แล้วผมบอกคุณนะ ทุกครั้งของการฝันคุณจะต้องตื่นขึ้นมาเสมอ แต่ฝันนั้นจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงคุณต้องตื่นขึ้นมาทำ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ มากมายแล้วก็ คำเดียวเลยที่คุณต้องจดจำไว้ในสมองคุณเลยคำว่าอดทน คือครับ23 ปีของความอดทนของผม ผมอดทนและผมยืนหยัดในความอดทนนั้นผมรู้ว่าผมมีเป้าหมายอะไร ผมรู้ว่าผมจะต้องไปที่ไหนและผมรู้ว่าอนาคตผมจะเป็นใคร ดังนั้นผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นผมยืนหยัดที่ผมจะต่อสู้อย่างเดียวเพราะผมอยากบอกว่าทุกครั้งเลย ที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ คุณครับ เส้นชัยถ้าใครมาบอกคุณว่าเส้นชัยอ่ะน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะไม่มีทางไปได้หรอก คุณย้อนกลับแม่งเลย เส้นชัยอยู่ตรงไหนมึงไม่ต้องมาบอกกูเพราะคนวิ่งมันคือกูไม่ใช่มึง จำไว้เพราะนั้นคุณครับโคโรนาเป็นเรื่องของโคโรนาอะไรก็ตามไม่ใช่อุปสรรคทั้งสิ้น โลกใบนี้ ผมอยากจะบอกว่า <coughs> โลกใบนี้มันมีอยู่สองโลก โลกที่หนึ่งไม่ใช่รอเรือนะครับรอลิงกอไก่นะครับโลกใบนี้เป็นโลกที่เงินจำกัดมากน้อยมากไม่สามารถหาได้เลย นี่คือโลกของคนที่คิดแคบ แต่โลกอีกใบหนึ่งคือโลกที่เงินไม่เคยจำกัดนะครับทุกสิ่งอย่างรอบตัวเราสามารถที่หาเป็นเงินได้ทั้งสิ้นเลยนี่คือโลกของคนที่เขามองกว้างครับคุณครับพื้นที่ของหัวใจ อย่าปล่อยให้ทุกสิ่งอย่างไม่ดีมาปักหลักในพื้นที่หัวใจของเรา อย่าให้เรื่องไม่ดีนะครับ มาปักหลักในสมองเรา สมองเราเนี่ยเป็นสมองดีๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเรื่องดีๆ ปักลงไปในสมองเรา เขาบอกว่าคนนะ ถ้าฉลาดทำงาน คุณจะสบายกาย แต่ถ้าคนฉลาดคิด คุณจะสบายหัวใจ นะฮะ